เอ้าดึง เอาดึง ดึงไป ไปหรือเปล่า ไปหรือเปล่า ไหวไหม ไหวไม่ไหวครับ ลื่นครับ โอ้ อย่าอยู่ตรงนี้นะ โอ้ โหด โตติดดินแล้ว เอาให้รอดนะพี่ต้น ดันขึ้นไปครับ ดันขึ้นไป ไปไหม ไหวไหม โอ้ ตอนนี้บรรยากาศชักจะเริ่มตึงเครียดขึ้นมาแล้วครับ